เจ็ดอุปนิสัยสู่ความสำเร็จร่ำรวยและมั่งคั่ง แค่คุณเปลี่ยนนิสัยตัวคุณเองให้ได้ คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ แนวคิดการใช้ชีวิตจาก ดอกเตอร์ Stephen Covey ผู้แต่งหนังสือ The Seven Habits High Effective People ครับสำหรับ ดอกเตอร์ Stephen R. Covey นะครับ เจ้าของผลงาน เจ็ด อุปนิสัยของผู้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ใครหลายๆท่านอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเองนะครับ เอาไปต่อยอดตัวเองจนตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จกลายเป็นผู้นำสามารถนำตัวเองได้ สามารถเป็นผู้นำชุมชน เป็นผู้ที่สามารถสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองได้นะครับ ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จลองปรับเปลี่ยนตัวเองนำเจ็ดอุปนิสัยต่อไปนี้ไปใช้กับชีวิตของคุณนะครับ อุปนิสัยข้อที่หนึ่งครับ อุปอุปนิสัยที่ต้องเป็นคน be proactive คือเป็นคนที่ต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อนนะครับ ตัวเองต้องเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเองครับ เป็นผู้เลือกที่จะทำหรือจะไม่ทำสิ่งใดด้วยเหตุผลของตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ให้ตัวเองตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ต้องเป็นผู้ที่ถูกกระทำหรือถูกบังคับ ถูกกดดันด้วยสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ เราต้องเป็นคนที่ be proactive หรือเป็นคนที่คิด คิดก่อน คิดนำสมัย คิดนำไปข้างหน้านะครับ อย่าปล่อยให้สถานการณ์มันห้อมล้อมปิด แล้วก็บีบบังคับให้เราต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันนั้นอันที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตัวเองเป็นคนที่คิดแบบ proactive proactive ทั้งในเชิงป้องกัน ทั้งในทางที่ป้องกัน และก็ในทางที่การที่จะ move ไปข้างหน้าแบบก้าวหน้านะครับ ข้อที่สองครับ อุปนิสัยที่สอง ถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จครับ ให้เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจนะครับ Begin with the end in mind นะครับ มีเป้าหมายในชีวิตครับ มีความแน่วแน่ที่จะปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ครับ โดยไม่ไขว่เขวไปเลือกทางอื่นทั้งสิ้นนะครับนี่ครับ การฝึกในอุปนิสัยที่สองเนี่ยนี้ต้องเริ่มนะ ต้องเริ่มต้นที่ต้องตั้ง personal mission นะครับก่อน personal mission ก็คือพันธกิจส่วนตัวนะ พันธกิจส่วนตนนะครับ จาก personal mission นะครับ แล้วค่อยๆแตกไปเป็นลักษณะของ activity ต่างๆ ย่อยออกไปนะครับ ในการที่จะทำอะไรในแต่ละช่วงของชีวิตครับ และทบทวนสิ่งเหล่านี้นะครับ อยู่เสมอนะครับ เพื่อทำเรื่องของการ support นะครับ หรือเป็นไปตาม mission ไหมนะครับ ที่ได้วางเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี personal mission หรือ mission ส่วนตัวนะครับ ถามตัวเองครับว่าจุดมุ่งหมายในใจของเราเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราอยากจะใช้ชีวิตยังไง เราจะเป็นคนยังไง เราจะเป็นคนแบบไหน ความสำเร็จของเราหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ มันก็ต้องฝึกไว้นะครับ ถ้าท่านฝึกได้ ท่านจะค่อยๆพัฒนาตัวเองสู่ความสำเร็จนะครับ อุปนิสัยที่สองครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆอีกเช่นกันนะครับ ทำสิ่งที่สำคัญก่อนครับ Put first things first นะครับ ต้องจัดลำดับความสำคัญให้ได้นะครับอ่านะครับ ของงานนะ ว่างานที่จะทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ดร. Stephen Covey ครับได้แบ่งงานให้เป็นสี่ประเภทนะครับหนึ่งก็คือว่างานสำคัญและเร่งด่วน งานสำคัญและเร่งด่วนครับ ต้องทำโดยเร็วที่สุด และต้องทำให้ดีด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ หากวางแผนไว้ดีๆนะครับ คือสำคัญนะไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ คือมันไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเราวางแผนไว้ดีๆ ถามว่าทำไมถ้าวางแผนไว้ดีๆแล้วมันไม่น่าเกิดขึ้น มันไม่ควรจะเร่งด่วนเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญไงนะครับอ่าแต่ถ้าเราวางแผนดีเรื่องนี้ไม่เกิดแน่นอนนะครับสองครับ งานสำคัญครับ แต่ไม่เร่งด่วนทำยังไงนะครับ เป็นเรื่องที่น่าจะทำได้ดีที่สุดครับ รีบทำเสียแต่เนิ่นๆครับ จะได้ทำได้ดี และไม่กลายเป็นงานในข้อที่หนึ่งอ่าเรารู้อันไหนสำคัญเราวางแผนแล้วก็ทำซะนะครับ จะได้ไม่ต้องไปลุกลี้ลุกลนเพราะว่าความสำคัญมันเร่งด่วนเข้ามาแล้วนะแต่ตอนนี้มันเรื่องสำคัญเราก็ทำก่อนได้นะครับ ไม่ต้องรอให้มันเร่งด่วนเพราะทันทีที่เกิดสำคัญแล้วก็เร่งด่วนอันนั้นเหนื่อยแน่นอนนะครับ งานที่สามครับไม่สำคัญแต่เร่งด่วน อันนี้ก็แปลกนะครับ ต้องรีบทำนะนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ทำก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรเลย เช่น ดูหนังดูละครนะครับ เล่นเกมนะเรื่องพวกนี้นะครับ ไม่ได้สำคัญ แต่กลายเป็นเรื่องเร่งด่วนไป อันนี้นะครับ ต้องควรระวัง อันนี้ต้องควรระวังนะครับ ต้องวางมันไว้ไกลๆซะ เพราะมันไม่ได้เร่งด่วนแล้วมันก็เพราะมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเพื่อที่จะพาให้เราไปสู่จุดหมายปลายทางในสิ่งที่เราฝันได้นะครับ ข้อที่สี่ครับ ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน อันนี้ไม่ต้องทำเลย ไม่ทำก็ได้นะครับ แต่หลายๆคนครับ กลับใช้เวลาครับให้กับเรื่องที่ไม่สำคัญ และก็ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนะครับ หรือเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ แล้วก็มาเริ่มมองเป็นเรื่องของเร่งด่วนนะครับ ท้ายที่สุดครับ เราจะตกหล่นเรื่องของสำคัญ ที่มันไม่เร่งด่วน จนพัฒนาไปสู่เรื่องสำคัญ และมันก็เร่งด่วนนะครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจงตัดเรื่องที่ไม่สำคัญออกไปให้หมดจากชีวิต อย่าให้มันกลายเป็นเรื่องไม่สำคัญและก็เร่งด่วน เพราะจะทำให้เรื่องที่เป็นเป้าหมายในชีวิตเราจริงๆมันไม่ไปถึงเป้าหมายสักทีนะครับ มันต้องจัดนะ อะไรเป็นเรื่องสำคัญ อันไหนเป็นเรื่องไม่สำคัญ อันไหนเป็นเรื่องเร่งด่วน อันไหนเป็นเรื่องไม่เร่งด่วน ถ้าใครจัดได้ดี คนนั้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ข้อที่สี่ครับ คิดแบบชนะ ชนะ ทิ้ง วินวิน นะครับ การคิดลักษณะของการทำแบบ win นี้นะครับ ก็ต้องเกิดขึ้นนะครับบนพื้นฐานของทัศนคติที่ดีนะครับ และต้องการให้ผลประโยชน์เกิดขึ้นเท่าเทียมกันนะครับ ทั้งสองฝ่ายหรือกี่ฝ่ายก็แล้วแต่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือทุกคนเนี่ยได้รับผลประโยชน์ ที่สอดรับและก็ไม่เกิดความรู้สึกเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมนะครับ ทุกคนได้ผลลัพธ์ที่ทุกคนมีความสุขนะครับ และก็ประสบความสำเร็จครับ แต่ในที่สุดครับเมื่อดำเนินการไปตามแผนทั้งหมดครับ ทั้งสองฝ่ายก็จะได้รับผลประโยชน์เท่าเทียมกัน ทั้งนี้ครับจุดประสงค์ของการฝึกนิสัยที่สี่ครับก็คือการสร้างความเชื่อ ถือซึ่งกันและกัน มั่นใจในซึ่งกันและกัน trust เพื่อนเรา trust partner เรา trust ในส่วนของคนที่มาเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจหรือสิ่งที่เราทำทำให้เขารู้สึก win และทุกคนก็ win ทั้ง win ทั้งใจ win ทั้งในเรื่องของผลประโยชน์ที่จับต้องได้และ win ในผลประโยชน์ที่เป็นหลักของที่เป็นนามธรรมทางด้านจิตใจด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญถึงแม้ในรูปธรรมคุณอาจจะได้เท่ากันแต่ถ้าความรู้สึกข้างในมันรู้สึกขุ่นข้องหมองใจอยู่ยังไงก็ไม่ win นะครับต้องฝึกเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับอุปนิสัยที่ห้าครับ เข้าใจผู้อื่นก่อนแล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเราครับ Seek first to understand then to be understood นะครับก็คือการพยายามเข้าใจคนอื่นนั้นเนี่ยง่ายกว่าการที่จะทำให้คนอื่นมาเข้าใจเราเอ้ยทำไมก็ไม่เข้าใจเราเนาะ ลองเอาตัวเราไปเข้าใจเขาดูก่อนนะครับหลักการนี้ครับจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจคนอื่นได้ง่าย จะต้องเริ่มจากการเป็นผู้ฟัง และการฟังก็คือฟังอย่างพยายามทำความเข้าอกเข้าใจนะครับพยายามฟังด้วยสติไม่ใช่ฟังแค่ด้วยหูนะครับฟังด้วยหัวใจนะครับเราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรเขามีพื้นฐานเรื่องอะไรนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับต่อมาเราพูดเพื่อไปให้เขาเข้าใจในส่วนของที่เป็นเราบ้างนะครับเปิดรับเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราเขาก็จะเปิดรับเราด้วยนะครับอุปนิสัยที่หกครับ ผนึก พลังประสานความต่างก็คือ synergy synergize นั่นเองนะครับยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นครับและมองว่าความแตกต่างนั้นจะมาซึ่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับมันไม่กันไม่ได้เกิดโทษคนเรามันไม่ได้เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับการนำข้อดีข้อแตกต่างของแต่ละคนเนี่ยมาใช้ร่วมกันนะครับจะทำให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นเสริมทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับสร้างความแตกต่างของแต่ละคนครับให้เกิด synergize นะครับไม่ใช่การหารือนะครับหรือเพื่อเรื่องแนวทางใดเลือกทางใดแนวทางหนึ่งเท่านั้นครับแต่ต้องกลับไปคิดว่าเฮ้ยมัน win-win หรือเปล่านะครับวิธีคิดแนวทางนี้มัน win-win ไหมและมันเป็นข้อดีกับแต่ละฝ่ายแต่ละทุกคนไหมนะครับมันถึงจะเกิดประโยชน์เกิดการประสานพลังกันขึ้นจริงๆนะครับและข้อสุดท้ายนะครับ อุปนิสัยสุดท้ายก็คือว่าฝึกตนเองให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ Sharpen the saw นะครับ ดูแลตัวเองครับ สร้างสมดุลให้ชีวิตของตนเองทุกๆมิติครับ โดยแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ เช่นนะครับ แบ่งการฝึกฝนทางด้านกายภาพนะครับ ทำร่างกายสมบูรณ์ มีการออกกำลังกายดูแลสุขภาพ การทานอาหารต่างๆนะครับ การฝึกทางด้านสติปัญญาครับ อ่านหนังสือนะครับ ฟังผู้รู้เข้าอบรมสัมมนาต่างๆนะครับ ฝึกฝนทางด้านจิตวิญญาณนะครับ ด้วยการทำสมาธินะครับ พูดคุยกับตัวเองอยู่นิ่งๆ การใช้วารีบำบัด การใช้ ธรรมชาติบำบัดต่างๆนะครับ ฝึกฝนทางด้านอารมณ์ครับ แล้วก็ทางด้านสังคมครับ เพิ่มในส่วนของที่เป็นบัญชีออมใจเนาะนะครับ ก็คือทำให้คนอื่นรักนะครับ ไปอยู่กับสังคมนะครับ ไปเป็นผู้ฟังนะครับ ไปเป็นผู้ที่เข้าใจผู้อื่นครับ ฝึกตัวเองบ่อยๆอย่างนี้ครับ คุณก็จะมีโอกาสในการที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เมื่อคุณมี นิสัยที่ดี มีอุปนิสัยที่ดีครับ แน่นอนครับ ความร่ำรวย ความมั่งคั่งก็จะวิ่งมาหาเราอย่างแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง Invest Tomorrow เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่ออนาคตการลงทุนที่ดีกว่า อนาคตทางการเงินที่ดีกว่า อนาคตทางธุรกิจที่ดีกว่า และที่สำคัญครับ เพื่ออนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันครับ วันนี้ลาแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ